นี่พี่จะให้ผมทำอะไรเนี่ย
กูต่อไอ้นี่อยู่อะ ต่อไม่เสร็จสักที มึงมาช่วยกูหน่อยดิ
แต่ ผมไม่เคยต่อเลยนะ
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวกูสอน มึงเห็นชิ้นนี้ปะ
อืม
มึงหามาจากในกองเนี้ยแล้วเดี๋ยวกูจะเอาสองอันเนี้ย ประกอบเข้าไป
เออโอเค เอ้ยนี่เจอแล้ว
อืมโอเค วาง คือชิ้นเนี้ยมันอาจจะ แน่นนิดนึงอ่ะ มันต้องกดแรงขึ้นหน่อยนะ เดี๋ยวกูกดอันนี้แล้วมึงกดอันนี้
อ่ะ มา
เราสองคนต้องยัดพร้อมกัน
โอเค หนึ่งสองสาม แน่นนะวะพี่
ยัง กดอีก
โอเค อ่า อ่า โหแน่นว่ะอ่า อ่า อ่าผิดรูปะเนี่ยพี่เข้ายากจัง
มันก็มีอยู่รูเดียวนี่แหละ มึงดันเข้าไป
เออ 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 อ่า อ่า เข้าแล้ว พี่ก็หาทำอะไรยากๆเหมือนกันเนาะ ทำไมพี่ไม่ซื้อสำเร็จหรือว่าจ้างคนต่อไปเลยอะระดับพี่จ่ายได้สบายๆอยู่แล้วปะ
แล้วมันจะไปสนุกแล้ววะแล้วถ้ากูจ้างอะ มันก็คงไม่มีค่า สำหรับกูอะ กล่องเนี้ยมันเป็นเหมือนกล่องเก็บความทรงจำเว้ย พอเวลาผ่านไปอะ กูจำได้ว่าทุกชิ้นอะ กูต่อช่วงไหนบ้างของชีวิต จำได้ทั้งความรู้สึก และคนที่กูต่อด้วย
งั้น ชิ้นนี้ก็ทำให้พี่คิดถึงผมมาดิ
เออไม่รู้อะ แต่มึงเห็นปะว่ากูไม่ได้ใช้แต่เงินปะวะ
จ้า
กูพยายามเฉพาะกับสิ่งที่กูชอบนั่นแหละ โอ้ แล้วมึงไม่รีบไปซ่อมแอร์หรอ
อ๋อ ผมเลื่อนนัดเขาไปแล้วอะคืนนี้ผมนอนพัดลมก็ได้อากาศมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้น
โห รอได้ตายห่า รีบโทรบอกช่างเลยให้เขามาซ่อมแอร์มึงอะ
ถ้าผมกลับอะ ผมก็ไม่ได้อยู่ในปราสาทเนี้ยดิ แถมอยู่บ้านพี่อะได้ตากแอร์ฟรีด้วย